สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตร์ ชั้นปีที่ หนึ่ง จากวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี มาลงพื้นที่สำรวจและศึกษา โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมสถานที่ข้างในกันค่ะ และนี่คือบรรยากาศรอบๆของโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ก็มาติดต่อคุณเบียร์
ก็คือเตรียมว่าหนึ่งก็คือกำหนดวันที่สะดวกแล้วครูก็จะเช็คว่าครูสะดวกโอเค ไม่ตรงกับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนสองก็คือทำหนังสือมาพร้อมกับกำหนดการก็คืออย่างน้อยก็ต้องเหมือนกับ มีวัตถุประสงค์ แล้วก็ตัวเนื้อหาว่าเราจะจะให้อะไรกิจกรรม แล้วก็จะขออะไรโรงเรียน เช่นห้องอุปกรณ์อะไร เราใช้คอมพิวเตอร์ใช้อะไร ก็คือบรรยายอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นก็ใช้เป็นห้องห้องเรียนธรรมดาได้ ไม่ต้องมีพื้นที่ทำกิจกรรมอะไรมากอะไรเงี้ยก็คือนะแล้วพอถึงเวลานั่นก็มามาดูห้องมาเตรียมอาจจะมาก่อนก็ได้นะคะ ห้องหนึ่งสองแปดที่ครูสอนนะใช่ไหมเออเขาจะมีครูอยู่ห้องเรียนข้างบนอย่างนั้นมันก็มีคอมพิวเตอร์มีอะไรอยู่แล้วแล้วก็ถ้าจะทำกิจกรรมอะไรก็เอาเป็นกิจกรรมที่นั่งกับโต๊ะได้อะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงอะไรเล่นเกมตบมืออะไรเงี้ยไม่ต้องวิ่งลุกขึ้นไปวิ่งอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นประมาณนั้นได้